มิน ชายหนุ่มผู้รักของเก่า ได้รับนาฬิกาข้อมือโบราณจากร้านของสะสม เขาประหลาดใจที่นาฬิกายังเดินได้อย่างเที่ยงตรง ทั้งที่ดูเหมือนผ่านกาลเวลามานานหลายสิบปี คืนนั้นเขานั่งมองนาฬิกา เข็มวินาทีเดินไปอย่างช้าๆ จู่ๆ มันหยุดที่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที มินไม่เข้าใจ จนรุ่งเช้า เขาได้รับข่าวว่าเพื่อนสนิทเสียชีวิตในเวลานั้นพอดี มินเริ่มหวาดกลัว แต่ก็ไม่กล้าทิ้งนาฬิกา เพราะมันดูเหมือนรู้สิ่งที่มนุษย์ไม่ควรรู้ เขาเริ่มจับจ้องมันทุกคืน กลัวว่ามันจะหยุดอีก ไม่กี่วันต่อมา ขณะเขาทำงานในออฟฟิศ นาฬิกาหยุดอีกครั้ง ที่เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาที คราวนี้เป็นหัวหน้าแผนก ที่หัวใจวายตายในเวลานั้นพอดี มินเริ่มเชื่อว่านาฬิกานี้ผูกพันกับความตาย คืนสุดท้าย มินจ้องเข็มนาฬิกาด้วยหัวใจเต้นแรง เข็มสั่นเล็กน้อยก่อนหยุดสนิทที่ศูนย์นาฬิกาศูนย์ศูนย์นาที เขาหันมองรอบห้องที่เงียบสงัด เห็นเงาตัวเองในกระจก แต่เงานั้นไม่ขยับตาม รุ่งเช้า เจ้าของร้านของเก่าเดินกลับมาที่ร้าน พบกล่องนาฬิกาเดิม วางอยู่บนโต๊ะ เข็มเดินต่ออีกครั้ง อย่างช้าๆ พร้อมภาพชายหนุ่มที่เสียชีวิตเมื่อคืน ปรากฏในกรอบรูปข้างนาฬิกา ข้อคิด เวลาไม่หยุดเดินเอง แต่อาจหยุดเพื่อเตือนว่า บางคนไม่ควรก้าวต่อไปอีกแล้ว